โอ้โหต้องบอกได้เลยว่าสองคู่ที่ผ่านมานั้นคุณภาพเต็มร้อยเลยครับ ดูเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับเรียกว่าเกมนั้นพลิกต้นยกกลางยกปลายยกแล้วก็สัดดาวเลยฮะ เกมเมื่อกี้นี่ฮะเพชรดำจากแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอน นี่คู่ที่สามแล้วครับ
ครับแม่อุณหภูมิข้างนอกว่าร้อนแล้วนะครับตอนนี้ แอร์ที่สนามมวยลุมพินีเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยนี่เหงื่อตกกันเป็นแถบครับเมื่อสักครู่นี้ แม่เหลือเชื่อครับหมัดมวย อ่ะมาดูกันต่อครับ คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดนะครับเพชรท่าเรือซีด้ากบวัสดุภัณฑ์ภูเก็ตพบพยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ตครับ มาดูประวัตินะครับทางด้าน เพชรท่าเรือครับสิบเจ็ดปีครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรจากอำเภอเมืองจังหวัดระนองครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอสุไลมานครับที่จังหวัดระนอง มีคุณกฤษณพงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีคุณหนุ่มภูเก็ตครับเป็นผู้จัดการเจ็ดสิบหกครั้งครับชนะหกสิบสองแพ้สิบสี่ ผลงานล่าสุด ก็ชนะกตัญญูเล็ก เอ็ม สิบหก ไว้ครับ
ส่วนน้ำเงินนะครับพยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ตนะครับ ลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับจากกีฬาสปอร์ต ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกีฬาสปอร์ตเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ เป็นนักชกจากอำเภองาวจังหวัดลำปางวัยสิบเก้าปี สองความหลังนี้ก็มี ชนะคะแนนมาที่วิกหมอชิดแล้วก็มาแพ้ที่อตกครับแพ้เก็บตะวันนอสีพึ่งมาที่อตกครับล่าสุด
เป็นคู่ที่สามแล้วครับคู่นี้ก็เพิ่มเวทขึ้นมาอีกหน่อยจากคู่สองร้อยสาม ร้อยสี่คู่นี้มาเป็นร้อยเจ็ดปอนด์ครับ
ครับขอบคุณแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบเงินรางวัลผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทย แต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับจระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ สามหมื่น บาทสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทนี่คือต้นตำรับนะครับ แตกปุ๊บแอนตาซินแจกเข็มละห้าร้อยบาทครับขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมาครับ
ต้องขอบพระคุณนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่ครับแผงสีเขียวทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยาธาตุน้ำขาวไทยนครเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้าห้าร้อยแอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยลไดฟิลินใช้บรรเทาอาการปวดอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวแอร์อีมิเนนต์เย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลกและขอบคุณยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลาครับ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับผู้สนับสนุนครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลมวยด้วยนะครับ ติดตามทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับทางสถานีโทรทัศน์นาวยี่สิบหกและก็ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับห้าพฤษภาคมครับดีเดย์ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์พบกันทางนาวยี่สิบหก กับมวยไทยเต็มรูปแบบห้ายกนะครับจากสนามมวยเวทีลุมพินีทั้งวันศุกร์และก็วันเสาร์วันอาทิตย์เจอกันที่คมชัดลึกอตกสามนนทบุรีครับ
ครับเรียกว่าครบเครื่องเรื่องมวยไทยจริงๆสำหรับนาวยี่สิบหกครับแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ซะแล้วครับ โดยเฉพาะรายการวันเสาร์นี้ครับสุดยอดจริงๆครับ พักให้น้ำมันครับยกที่ยกที่หนึ่ง
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
น้ำปนเปื้อนเหมือนมลภาวะที่ต้องเจอ นี่คือ Activated Carbon มีพลังสลายมลภาวะหมดจด ใหม่ Pond's Pure White ผสาน Activated Carbon ช่วยขจัดเมคอัพและมลภาวะ หน้าสะอาดดูกระจ่างใสทันที
อีกขั้นของการดูแลเหงือกและฟัน ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a า Advanced Charcoal สูตร Plaque Fighter ช่วยลดคราบพลัคดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรง
思ったより歯垢を減らせた。
ใหม่ซิสเทม a า Advanced Charcoal
ใบกว้างต้องช้างแดง
พี่ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดง สี่สิบ ปี เพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์ครับรองคู่เอกของรายการครับเดินทางมาถึงยกที่สอง
ครับเป็น รองคู่เอกครับยกแรกก็เหงื่อยังไม่ออกเหงื่อยังไม่ซึมแล้วครับ เป็นแผนของทั้งคู่
ครับ
โดยเฉพาะทางด้านมุมแดงนี่เพชรท่าเรือภาคใหม่ของเขานี่ไฉไลฮะยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับต้องติดตามครับเพชรท่าเรือซีด้ากบวัสดุภูเก็ตครับ
ครับต้องขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับยาเกล็กคูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศนะครับ เคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรด้วยคุณภาพที่เป็นมาตรฐานกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศบริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต นมตาคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกนะครับ โตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้ครับรับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับโทรเลย ศูนย์ สอง หกหก หก สอง หก ห้า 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 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ ชุดกีฬากีฬาครับผู้นำระบบ digital printing ตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดปุ๋ยตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพ กาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายโดยสจสมคิดมากวงครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกู่หลานชนิดแคปซูลตราเบอร์หนึ่งสอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับไม่มีท่านไม่มีเราแล้วครับแล้วก็ไม่ได้ดูมวยดีๆกันฟรีทั่วประเทศแบบนี้ครับ นี่คือผลงานคุณภาพของโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชร ห้า พฤษภาคมนะครับ Happy Birthday โปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรแจกรถ โตโยต้า Fortuner หนึ่งคันครับ
ครับ
โปร่งใสแล้วก็แจกแน่นอนชัดเจนแล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์นะครับก็จะมอบรางวัลแตกนับน็อกช็อตละ สองหมื่น บาทให้กับนักมวยถ้าเกิดทำได้สามอย่างรับไปเลย หนึ่งแสน บาทเป็นโบนัส
โอ้โห
ดุเดือดนี่คนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ
ครับ
นี่คือ เงินที่เราเตรียมไว้ให้กับนักมวยเพราะฉะนั้นนี่แฟนมวยได้ดูของดีแน่นอนครับตีบัตรตีตั๋วแล้วหางตั๋วนี่มาลุ้นรับโตโยต้า Fortuner กันได้เลยครับ
ครับน่าจะเป็นความยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ Happy Birthday มาหลายปีฮะแต่ว่าปีนี้ ห้า พฤษภาคม หกสิบ นี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ครับพี่แก่ครับและที่สำคัญนี่ถ่ายทอดสดทั่วประเทศนี้สองช่องห้าชั่วโมงเต็มอิ่ม
ครับ
โอ้โห
ประเดิมกันที่นาวยี่สิบหกของเราก่อนครับ
ครับ
บนเวทีครับเกมบนเวทีแม่ตอนนี้ยัง ประลองกำลังกันอยู่ครับ เพชรท่าเรืออย่างที่พี่แกละบอกครับมาภาคนี้เนี่ย ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครครับผลงานยอดเยี่ยม
ส่วนพยัคฆ์จิ๋วครับลูกศิษย์ของพ่อเลี้ยงคำจันทร์ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับเด็กเหนือจากลำปางครับเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่าเด็กเหนือเนี่ยไม่ได้ยอมอะไรง่ายๆครับก็แหมอย่างที่เราบอกเรื่องของระยะการเดินทางครับจากแม่เสรียงแม่ลาน้อยมาเชียงใหม่นี่ห้า ห้าชั่วโมงครับ
โอ้โห
แล้วจากเชียงใหม่มากรุงเทพนี่กว่าจะมาได้ต่อยคนเนี่ย
อืม
นะครับอีก หกเจ็ด ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่
ครับ
โอ้
อยากไกลอยากกลับไปแบบคนผู้แพ้ครับ
แค่
แล้วก็ทำได้จริงๆครับช็อกโลกเลย
แค่ใช้ความอดทนนั่งรถนี่ก็ต้องยอมคุณแล้วครับมิสเตอร์ป๋อง
ครับ สุดยอดครับ
ผมยกนิ้วให้แล้วครับ แต่ว่านี่คือยอดมวยจากทางเหนือครับโดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนนี่สุดยอดจริงๆ แล้วก็นี่พยัคฆ์จิ๋วอีกคนครับเป็นมวยประเภท หมัดนี่ต่อยหนักครับหมัด ศอกคมครับวัดพักให้น้ำก่อนครับ
กลับมาให้ทันสี่โมง
ขอโทษนะคะ วิ่งเลยค่ะ
ว้ายจะเอาอะไรใส่
ใหม่ Omo Plus Paris Perfume หอมต่อเนื่องยาวนานก็ฉายแววได้ทั้งวัน ใหม่ Omo Plus Paris Perfume
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์ คุณก็เป็นเจ้าของ Subaru Forester ได้ ด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูม Subaru ทั่วประเทศ วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ Subaru Forester มีแค่ใจก็ไปถึง
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกอีมิเนนแอร์บวกเคียงอุดมสุขวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับ มาดูทางด้านของคมสันสอคุณทศเจอกับเจ้าจอนดาบสงทางหลวงปราบศึกมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเจอกับแก่นศักดิ์ศักดิ์รังสิตและคู่เอกศิวกรเกียรติเจริญชัยใส่กับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ ส่วนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับศึก พี เค แสนชัยโดยเสียแขกสมชายเทศรุ่งเรืองครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีเช่นเดียวกันศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าเจอกับแทนชัยสันติอุบลโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยชัยล่าสล็อตเป๋มหาไทยกลับมาแล้วนะครับเจอกับค้างคาวแดงหัวโรงน้ำแข็งชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับพลกฤษต่อเอียวเจริญทองภูเก็ตและคู่เอกครับรณชัยสันติอุบลพบกับวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ยกที่สามคู่ที่สามครับจัดเป็นรองคู่เอก มุมแดงนั้นเพชรท่าเรือน้ำเงินพยัคฆ์จิ๋ว อ่ะเข้าไปอุ้มครับ เพชรท่าเรือนี่พื้นๆเดิมๆนี่เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับ แต่ว่าเกมภาคใหม่นี่ปรับสไตล์ครับได้ทั้งบูและบุญ
เอาละครับหนักๆมาแล้วครับพยัคฆ์จิ๋ว ประเภทโป้งนับโป้งน็อกครับนักมวยคนนี้ เอาละวงในดูครับ ตอนนี้ ขอแย่งอาชีพของเจ้าเพชรท่าเรือหน่อย ดูการจังหวะไล่แขนแม่เพชรท่าเรือ ไล่แขนไม่ให้ทางด้านพยัคฆ์จิ๋วที่ คีบคอได้ถนัดครับ นิ่งเลยทีเดียวครับเพชรท่าเรือ
ขยับนะครับหาจังหวะกันอยู่นะครับนี่ครับพยัคฆ์จิ๋วแข้งขวาครับเพชรท่าเรือ ขยับเข้าหานะครับง้างซ้ายครับซ้ายสูงครับเกี่ยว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 แหมเอามีศอกครับทางด้านของพยัคฆ์จิ๋วครับ
เกือบไปเหมือนกันนะแต่ว่าลูกนี้โต้กลับ เน้นแล้วก็แทง นี่ว่าให้กรรมการได้เห็นเลยว่าแทงราคาแทงละขวางเอาให้ครับ มวยในซุ้มสายเหนือก็ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เขาแล้วครับพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตกีฬาสปอร์ต
นี่ครับแล้วชอบเหลือเกินครับประเภทบูทะลุดุดันแบบนี้ครับเอากำปั้นคืนครับเพชรท่าเรือนี่ระดับแชมเปี้ยนนะครับเพชรท่าเรือ พยัคฆ์จิ๋วถ้าวันนี้ไม่เกรงกลัวบารมีและศักดิ์ศรีเนี่ยสนุกแน่ครับ
อืมกลัวอะไรล่ะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ ไม่มีกลัวแล้วครับพยัคฆ์จิ๋วพยายามโต้ด้วยลูกหนักๆนะครับขณะที่ทางด้านของเพชรท่าเรือเดิน อาละครับเกี่ยวก้นจำเบ้า
อ่าเหลี่ยมพลิกจังหวะสอง แต่ว่าจังหวะเตะขวาของพยัคฆ์จิ๋วอยู่ฮะ ต้องบังฮะนี่ฮะต้องบังให้อยู่นะทางด้าน เพชรท่าเรือดูฮะลูกนี้โอ้โหออกเหลี่ยมออกนี่ฮะถ้าเป็นเกมชิงดำจับอย่างนี้นี่ยุ่งเลยนะ
โอ้นี่ล็อกแบบฟ้าผ่าไม่ปล่อยนะครับ ฟ้าไม่ผ่าแกก็ไม่ปล่อยครับพยัคฆ์จิ๋วเอาจังหวะวงนอกบ้าง เอาขวายาวๆครับ
โอ้พยัคฆ์จิ๋ว ยกนี้นี่พยายามเน้นเหลือเกินนะครับส่วนเพชรท่าเรือแกก็นิ่งบ้าครับ โอ้นิ่งๆอย่างนี้นี่ไม่ได้แต้มนะครับ อาวุธไม่ออก
อ่าไม่ออกจะได้คะแนนได้ยังไงฮะ
เออ
ต้องออกอาวุธถึงจะได้คะแนน วันนี้เชียร์พยัคฆ์จิ๋วพรุ่งนี้วิกหมอชิดเชียร์เพชรภูซางนะ
เอาวงในครับดูเกมวงในของเพชรท่าเรือครับเอาพยัคฆ์จิ๋วยัดซ้ายเน้นๆกลับไปครับสองเม็ดติดๆโอ้จิ้มสองเม็ดติดนี่แฟนมวยฮือฮาเลยครับ
อืมเนี่ยครับถือว่าขยันขึ้นมาเร่งขึ้นมาครับ พยายามออกแล้วก็พยายามแช่พยายามคาด้วยให้มันรู้ไปว่ากรรมการจะไม่ให้คะแนนครับ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
ก้าวไปด้วยกันเพื่อวันที่ดีกว่า
Better together.
โตโยต้า เค มอเตอร์
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซิน แอนตาซิน เป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร ปวดท้อง ท้องอืด จุกเสียดแน่นใช้แอนตาซิน แอนตาซิน มีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ แอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซลกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ นี่คือผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร โตโยต้าเคมอเตอร์สนับสนุนเต็มเหนียวครับแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อมอบรางวัลผู้ชนะคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ เตะก้านคอเข่ารอยศอกกลับนะครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระภุชงค์รวมไปถึงขอบคุณโตโยต้าเคมอเตอร์ครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
นี่ มาดูครับผลงานยกที่ผ่านมา พยัคฆ์จิ๋วไม่กลัวแล้วนะครับ เอาละครับ ยกต่อไปนี้นี่ความมันครับ จับตาดูให้ดีครับยกที่สี่ครับ
จะนิ่งเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับทางด้านของเพชรท่าเรือครับ เอาละครับนิ่งไม่ได้แล้วนะครับเพชรท่าเรือครับ อะไรที่อดที่ออมไว้ก็ต้องเอามาฉายแล้วครับยกนี้ครับ ไม่ฉายก็จบเฮครับ
อ่าอดออมสตังค์นี่อนาคตรวยนะแต่ถ้าประหยัดอาวุธนี่ไม่ได้ครับบนเวทีครับ อดออมอาวุธไม่ได้ เอาล็อกครับ ล็อกไว้นี่เพชรท่าเรือก็ตีลำบากเหมือนกันครับ เอาครับยัดซ้ายและคาครับพยัคฆ์จิ๋ว โอ้นี่ครับ ทีมก็ไปแต่ละเม็ดหนักๆทั้งนั้นพยัคฆ์จิ๋ว
แข้งขวาครับพยัคฆ์จิ๋วครับ โอ้ยเบี่ยงครับเพชรท่าเรือครับอาศัยต้องอาศัยใหญ่แล้วครับชนเข้าไปครับเสียบซ้ายเจอซ้ายของพยัคฆ์จิ๋วครับ หาเหลี่ยมตี ตีขวามาเจอขวาโต้ กรรมการสุภาพบุญรอดนะครับบนเวทีครับตีกันไม่ได้ตีช้าหน่อยแยกเลยครับ
วันนี้พยัคฆ์จิ๋ววางแผนมาเนียบเลยครับสู้ทั้งพละกำลังแล้วก็สมองมวยฮะ เรียกว่าค่อยเป็นค่อยไปแก้ไขไปแต่ละช็อต ก็ถือว่าทำได้ดีฮะแพ้ชนะยังไม่รู้แต่ว่าณเวลานี้ เกมนั้น ดูไม่ออกบอกไม่ถูกเพชรท่าเรือเป็นฝ่ายเปิดเกมแต่ว่าจังหวะกระทุ้งเข่าคนละทีพยัคฆ์จิ๋วเท แทงเข่าจะไส้กันฮะ
เอาละ ตอนนี้พยัคฆ์จิ๋วครับเริ่มจะเร็วขึ้นเอาเพชรท่าเรือคีบแล้วครับ เกมในในเกมถนัดของเพชรท่าเรือ เอาแยกครับอาจารย์สุภาพครับ ยังเปิดเกมต่อเนื่องพยัคฆ์จิ๋วครับ โอ้เพชรท่าเรือมีลูกขวางขวางแล้ว แม่ขวางเอาอยู่ไหมเอาทิ่มขวาครับพยัคฆ์จิ๋วครับ ล็อกแล้วล็อกแล้ว แม่ โอ้คู่นี้
เอาละครับ เอาละครับชุดนี้ทางด้านของพยัคฆ์จิ๋วทำไม่ดีครับอ่ากระซวกซ้ายมาครับทางด้านของเพชรท่าเรือเอาเจอซ้ายของพยัคฆ์จิ๋วโต้ครับ โอ้ขี้เกียจไปหรือเปล่าครับเพชรท่าเรือครับอ้าวตีเข่าขวามาครับพยัคฆ์จิ๋วตีขวาอีกทีหนึ่งครับ
ไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนแล้วครับขอบอกนี่ฮะวางขวาแล้วก็พยายาม บรรจงแต่งไปเรื่อยๆครับอาวุธก็เถียงแล้วก็โต้ไว้ตลอดครับพยัคฆ์จิ๋ว เพชรท่าเรือ ก็ ต้อง ต้องออกอาวุธเหมือนที่พูดแล้วเหมือนที่บอกไม่ออกอาวุธไม่ได้คะแนนนะ
โอ้ดีไปรับอย่างเดียวไม่ดีแล้วครับเอาซ้ายโต้มา วงใน วงเพชรท่าเรือตีไม่ได้ครับ โอ้เอาละปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดแล้วครับตอนนี้ ขยับกระชับพื้นที่ครับแข้งขวาครับ จับลูกนี้แม่ยังมีเหลี่ยมครับเจ้าเพชรท่าเรือ
หายใจโล่งอกขึ้นมาหน่อยครับกองเชียร์ของเพชรท่าเรือครับเสียบซ้ายมาครับเพชรท่าเรือตีเข่าซ้ายโต้ครับพยัคฆ์จิ๋วครับเพชรท่าเรือตีซ้าย พยัคฆ์จิ๋วคืนครับเอาละครับขวางต่างคนต่างเสียบครับเอาเสียบขวาเสียบซ้ายเอาเอาเอาโอเคครับลูกนี้ เสียบซ้ายได้ดีครับแม่เดี๋ยวมาจบสวยก่อนจากแล้วครับเพชรท่าเรือครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
ใบกว้างต้องช้างแดง
ช้างหญ้ามันขึ้นเยอะอย่างเนี้ย
ใบกว้างต้องช้างแดง
ทำไมใบกว้างต้องช้างแดงล่ะพ่อ
เคมีเกษตรช้างแดงสี่สิบปีเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกร
หน้าร้อนคันมันเหนอะทำไงดี
ถึงเวลาเปลี่ยนด้วยแฟซ่าสุดสดชื่นมีสารสกัดมะกรูดสะอาดกว่าเดิมสามเท่า
ช่วยลดคันคุมมันไม่ต้องสระทุกวัน
อีกวันก็ยังสดชื่นแชมพูหน้าร้อนที่ดีที่สุดของแฟซ่า
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ขอสืบสานสร้างตำนานวงการมวย
กลับมาติดตามกันต่อนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรซูเปอร์ไฟท์ครับจากสถานีโทรทัศน์นาวยี่สิบหก เสิร์ฟความมันถึงบ้านนะครับ รองคู่เอกเดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วครับ
สี่ยกเราเห็นแล้วแล้วครับว่าความขยันออกอาวุธของทางด้านพยัคฆ์จิ๋วแต่ว่าลูกลูกเน้นลูกเข้าเบรกของเพชรท่าเรือ สามนาทีต่อไปนี้ครับ เป็นสามนาทีที่มีความหมายแล้วยกที่ห้า คู่ที่สามเป็นรองคู่เอกวันนี้ครับ
มาถึงดีกาครับ เดี๋ยวดูครับจังหวะเททิ้งของเจ้าเพชรท่าเรือ และนี่ดูครับ จังหวะเน้นๆเอาละ พยัคฆ์จิ๋วครับ เดินครับ แม่พละกำลังนี่เหลือกินเหลือใช้เอาละเทไม่ลงซะด้วย แม่เพชรท่าเรือพยายามจะใช้ลูกเหลี่ยม เอาละครับ ไอคิวมวยกับความพยายามมาไหนดีกว่าครับ
ความพยายามลูกเนื้อนะครับอยู่ที่เพชรท่าเรือนะครับลูกขยันอยู่ที่พยัคฆ์จิ๋วครับ แล้วแต่ชอบละครับแต่ว่ามองให้เหมือนกรรมการดีที่สุด พยัคฆ์จิ๋วเดินครับ แข้งขวาครับเจอเสียบซ้ายจากเพชรท่าเรือ
เป็นการแย่งกันเข้าป้ายในยกสุดท้ายครับเหลี่ยมพลิกเทลูกนี้ของเพชรท่าเรือ ลุกขึ้นมาก็พยัคฆ์จิ๋ว ต้อง ออกอาวุธให้เข้าตากรรมการแล้วครับเตะต่อยขวา เพชรท่าเรือออกมาคุมแล้วครับสถานการณ์อย่างนี้
เอาพยายามจะเก็บอาวุธของเจ้าพยัคฆ์จิ๋วครับ ล็อกแล้วครับจะเท แม่ เทไม่ได้ทีมงานกีฬาสปอร์ตเนี่ยกวักมือให้เจ้าพยัคฆ์จิ๋วนี่เดินเร็วขึ้นนะครับ เอาโอ้ยแลกกำปั้นแม่โดนเข่าซ้ายครับ
อุ้ย
มาไม่มาครับ เจ้าพยัคฆ์จิ๋วเร่งอีกชุดหนึ่ง โอ้แล้วหักลูกนี้
โอ้เนี่ยครับ อาศัยลูกใหญ่นะครับเพชรท่าเรือครับ พยัคฆ์จิ๋วต้องจ้วงหมัดแล้วนะครับตอนนี้ สถานการณ์มันบีบแล้วครับเอาครับหมัดหนึ่งสองสามครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ดีกว่าไม่ต่อยครับเอาฟันศอกซ้ายเอาหมัดหนึ่งสองครับเอามีแกว่งไปครับเพชรท่าเรือ
โอ้ ก็โดนหมัดที่ทำท่าจะหันรีหันขวางกันกับเพชรท่าเรือ สถานการณ์นี่แฟนมวยกองเชียร์ของเพชรท่าเรือนี่หัวใจอยู่ตาตุ่มเหมือนกันครับดูหมัดของพยัคฆ์จิ๋วตอนนี้เอามาใช้แล้วครับ
โอ้กำปั้นครับ
เน้น
กำปั้นเท่านั้นที่ครองโลกครับตอนนี้ครับ
โอ้โดนหมัดก็ไม่ค่อยจะดีฮะฉะนั้นเพชรท่าจิ๋วนาทีทองครับพยัคฆ์จิ๋วครับ พยัคฆ์จิ๋วต้องใช้นาทีทองตรงนี้ครับ
อ้าว
โอ้แม่หมดหมดเลยหรือเปล่าเอายังมีอีกก๊อก
โอ้โห โอ
โอ้ทีมลูกนี้
้
จบกันเลยครับ
แม่พอหันไปทีเจอถีบเลยครับ โอ้มวยกำลังจะมาจะมาครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับพยัคฆ์จิ๋วครับ โอ้ไปเรียกว่าไปหมดความพยายามซะก่อนนะครับ
ครับ
หันไปทีเจอถีบเปรี้ยงเข้าให้เสียรูปเสียทรงครับเสียเหลี่ยมนักศึกษาเลยครับ
เหมือนที่บอกเรามวยไทยนี่ยอมไม่ได้ครับออกอาการก็ไม่ได้ครับ ออกอาการนี่เข้าทางฝ่ายตรงข้ามเลยครับ ออกอาการนี่หมายถึงยอมมาจบกันเลยครับมวยไทยนี่
อืม
โอ้บรรยากาศที่สนามมวยลุมพินีนี่สงบแล้วครับ
ถีบเดียวแหละครับ คือพอไปไปยอมปุ๊บพอนึกขึ้นมาได้ว่าแหมอีกหน่อย ทุกอย่างไม่มาแล้วครับ
ครับ
มาเจอถีบนี่จบเลยครับ
นักมวยยอม พี่น้องแฟนมวยในสนามก็ล้วงฮะล้วงกระเป๋า <laughs> คนที่โดยสารไปกับพยัคฆ์จิ๋วครับ
ก็ สารภาพแล้วนะครับ
ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
เกมอย่างนี้เซียนมวยแฟนมวยในสนามก็ตัดสินไปก่อนกรรมการแล้วล่ะครับ พยัคฆ์จิ๋ว มาออกลูกยอมในช่วงปลายยกนี่นะครับ
พยายามมา สี่ยกครึ่งครับ กรรมการพันตรีสุภาพบุญรอดครับรวมไปให้คะแนน จากกรรมการด้านล่างทั้งสามท่านนะครับ แล้วก็หันไปชูมือให้กับมุมแดงครับ เพชรท่าเรือซีด้ากบวัสดุภัณฑ์ภูเก็ต เป็นฝ่ายชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ตครับแม่ก็มีเสียวเล็กน้อยครับช่วงท้าย
ครับ